สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงสมาชิกคนหนึ่งจากวง The Boyz นะครับนั่นก็คือยองฮุน The Boyz นั่นเอง ในตอนนี้ได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการพูดคุยกันระหว่างยองฮุนและก็แฟนคลับใน Universe นะครับซึ่ง Universe นี้ก็เป็นช่องทางให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ติดต่อพูดคุยสื่อสารกันกับศิลปินที่เขาชื่นชอบนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความใกล้ชิดของแฟนๆแล้วก็ศิลปินได้มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยใน Universe เนี่ยแฟนๆจะสามารถพูดคุยกับศิลปินได้เหมือนการตอบแชทสนทนากันเลย และเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นใน Universe นี้เองนะครับเมื่อแฟนๆกับยองฮุนนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันแบบติดตลกเป็นการเล่นมุกแซวกันไปแซวกันมานะครับแล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาพูดกับยองฮุนว่ามีคนส่งข้อความส่วนตัวเข้ามา และก็ถามกับยองฮุนว่ายองฮุนนี่คืออีแจฮยอนนะตอนนี้ฉันได้มีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วและเบอร์โทรศัพท์ของคุณล่ะคืออะไรและยองฮุนก็ได้มีการตอบกลับไปนะครับเหมือนเป็นการตอบกลับมุกยองฮุนก็ได้บอกหมายเลขไปนะครับว่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ dot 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 หลังจากที่ยองฮุนนั้นนะครับได้มีการโพสต์หมายเลขนี้ลงไปทันทีเลยเนี่ยยองฮุนก็ได้มีการออกมาพูดต่อเลยนะครับว่าทุกคนครับอย่าเพิ่งโทรไปตามเบอร์นั้นนะสัญญากับผมได้ไหมว่าคุณจะไม่โทรไปเบอร์นั้นจริงๆแล้วหมายเลขที่ผมให้ไปนั้นไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์แต่ว่ามันเป็นวันเดบิวต์ของเราทุกคนยังจำวันเดบิวต์ได้ใช่ไหมผมหวังว่าทุกคนจะไม่โทรไปนะครับและยองฮุนนั้นเนี่ยก็ได้มีการออกมาอธิบายต่อหลังจากที่เขาบอกแฟนๆว่าอย่าเพิ่งโทรไปนะโดยยองฮุนก็ได้มีการบอกเพิ่มเติมเอาไว้นะครับว่านั่นเป็นเพียงการล้อเล่นเท่านั้นหมายเลขนั้นเนี่ยไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของผมจริงๆผมเชื่อใจพวกคุณมากๆเลยนะครับหวังว่าพวกคุณนั้นจะทำตามสัญญาแล้วก็ไม่โทรไปนะผมขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนจะไม่โทรไปตามหมายเลขนี้ซึ่งหมายเลขที่ยองฮุนให้มานะครับก็เป็นหมายเลขวันเดบิวต์นั่นเองแฟนๆบางส่วนเนี่ยที่จำได้ก็รู้นะครับว่านี่เป็นการเล่นมุกของยองฮุนแต่ก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะครับที่ไม่ได้รับทราบว่านี่คือวันเดบิวต์ของยองฮุนและก็ได้มีการโทรไปที่หมายเลขนั้นจริงๆซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่แฟนๆนั้นได้มีการโทรไปตามหมายเลขที่ยองฮุนนั้นได้มีการโพสต์ให้มาซึ่งหมายเลขนี้นะครับมันก็มีความบังเอิญมากๆเลยที่มีผู้ใช้งานหมายเลขนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์อยู่จริงๆและดังนั้นเนี่ยการโทรไปในจำนวนมากๆของแฟนคลับนะครับก็เลยสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของหมายเลขนี้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวซึ่งยองฮุนนะครับหลังจากที่รู้ว่ามีแฟนๆบางส่วนเนี่ยเริ่มโทรไปที่หมายเลขนั้นก็ได้มีการออกมาพูดแล้วก็บอกกับแฟนๆต่อนะครับว่าทุกคนได้โปรดอย่าโทรมาเลยฉันไม่ได้คิดอะไรและเบอร์นี้ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของฉันจริงๆฉันขอโทษมากๆสัญญาได้ไหมว่าจะไม่โทรไปรบกวนที่หมายเลขนั้นหลังจากที่ยองฮุนออกมาพูดอีกรอบนะครับแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่านี่ไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์ของยองฮุนจริงๆแต่แฟนๆบางส่วนเนี่ยก็ยังคงมีนะครับที่ยังคงโทรไปที่หมายเลขนั้นอยู่เรื่อยๆจนเจ้าของหมายเลขนั้นเนี่ยต้องออกมาบอกนะครับแล้วก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่านี่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเขาดังนั้นเนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยที่มีคนที่ไม่รู้จักหรือว่าคนแปลกหน้านั้นโทรมาในเบอร์โทรศัพท์เขาอยู่ตลอดเวลาทำให้เขานั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรในมือถือได้เลยในตอนนี้และหลังจากที่เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับก็ได้มีชาวเน็ตเนี่ยที่นำเรื่องราวนี้ไปตั้งโพสต์ไว้ในกระทู้เว็บบอร์ดางๆในประเทศเกาหลีนะครับและก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวนี้ขึ้นมาซึ่งแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าหมายเลขนั้นยองฮุนก็ได้มีการบอกกับทุกคนใน Universe ไปแล้วไม่ใช่หรอว่ามันเป็นเพียงหมายเลขเดบิวต์ทำไมพวกคุณถึงยังโทรเข้าไปที่หมายเลขนั้นอีกล่ะอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่าพวกคุณเป็นแฟนคลับนะทำไมถึงไม่รู้ว่านั่นคือวันเดบิวต์ของ The Boyz ทำไมถึงยังโทรไปที่หมายเลขนั้นเพื่อสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของหมายเลขนั้นที่ไม่ได้มีการรู้จักเป็นการส่วนตัวกับยองฮุนหรือว่าทุกคนที่โทรไปเลยอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่ายองฮุนได้มีการออกมาบอกทันทีแล้วไม่ใช่หรือไงว่านั่นไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์แต่เป็นวันเดบิวต์ทำไมพวกคุณถึงยังพยายามโทรเข้าไปที่หมายเลขนั้นอยู่ล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าเขารีบขอโทษทันทีเลยที่บอกแฟนๆไปเกี่ยวกับหมายเลขนั้นทุกคนทำไมถึงมองว่ามันเป็นหมายเลขโทรศัพท์ทั้งที่การเรียงหมายเลขนั่นคือวันเดบิวต์ของ The Boyz พวกคุณเป็นแฟนคลับนะพวกคุณน่าจะจำมันได้ดีสิหยุดสร้างความเดือดร้อนและทำตามที่ยองฮุนเขาขอไว้เถอะเลิกโทรไปที่หมายเลขนั้นเถอะนะได้โปรดจากในคอมเมนต์นะครับก็มีแฟนคลับจำนวนมากเลยที่เห็นที่เข้าใจการกระทำนี้ของยองฮุนนะครับแล้วก็พยายามบอกกับคนที่ยังไม่รับรู้ว่านี่เป็นเพียงแค่หมายเลขวันเดบิวต์เท่านั้นไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์จริงๆของยองฮุนดังนั้นแฟนคลับของยองฮุนนะครับก็ได้มีการออกมาเผยแพร่ข่าวแล้วก็ได้มีการขอร้องให้คนที่ยังไม่รับรู้เรื่องราวความจริงนี้เนี่ยเลิกโทรไปที่หมายเลขนั้นนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับยองฮุนเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจเลยเขารีบออกมาขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะครับโดยยองฮุนนั้นเนี่ยได้มีการออกมาเขียนจดหมายขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะครับที่เขานั้นได้มีการโพสต์หมายเลขลงไปใน Universe โดยข้อความนี้ยองฮุนก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าผมอยากจะขอโทษอีกครั้งสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนเย็นของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เมื่อข้อความของผมที่ได้มีการโพสต์ลงไปสร้างความเสียหายให้กับบุคคลที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องผมจึงอยากขอโทษกับบุคคลนั้นผ่านทางเอเจนซี่ของผมและผมก็ต้องขออภัยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้อีกครั้งจริงๆผมประมาทไปมากๆเพราะว่ารู้สึกสบายใจที่ได้พูดคุยกับแฟนๆอย่างเปิดเผยในตอนนี้ผมรู้แล้วว่าตัวเลขที่ผมพูดไปนั้นนอกจากจะเป็นวันเดบิวต์ของ The Boyz ยังเป็นหมายเลขที่มีคนใช้งานอยู่จริงๆดังนั้นผมจึงอยากขอให้แฟนๆทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดและให้ความร่วมมือกับผมอย่างจริงจังและจริงใจเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนี้อีกต่อไปต่อจากนี้ไปผมจะระมัดระวังในการใช้งานและจะระมัดระวังให้มากขึ้นในขณะที่มีการสื่อสารกับแฟนๆและจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นเฉพาะด้านที่ดีของผมเท่านั้นขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่เข้าใจนี่ก็เป็นข้อความของยองฮุนนะครับที่ได้ออกมาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้และในตอนนี้เองเนี่ยเรื่องราวทุกอย่างก็เหมือนจะคลี่คลายลงไปแล้วนะครับแฟนๆในส่วนหนึ่งที่ยังไม่เข้าใจและยังพยายามโทรไปในตอนนี้เนี่ยก็มีจำนวนที่ลดลงมากๆแล้วบวกไปกับการออกมาขอโทษในครั้งนี้ของยองฮุนนะครับก็ทำให้แฟนๆบางส่วนเนี่ยตระหนักขึ้นมาได้แล้วนะครับว่าการกระทำนี้เนี่ยที่มีการโทรไปยังหมายเลขที่ไม่รู้จักนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับและในตอนนี้เองดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้กำลังจะจบลงด้วยดีแล้วนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่ยองฮุนทำนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยสำหรับการออกมาขอโทษในครั้งนี้ ยังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของยองฮุนนั้นมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับสิ่งไหนที่ผิดนะครับก็ว่ากันไปตามที่ผิดนะครับแต่ว่าในความผิดนี้ของยองฮุนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากความที่เขาอยากพูดคุยกับแฟนคลับด้วยความเป็นกันเองนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อแฟนคลับเล่นมุกหรือว่าถามคำถามอะไรมายองฮุนก็เลยได้มีการตอบไปแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ทันทีที่ยองฮุนนั้นเขารู้สึกตัวได้ว่าหมายเลขที่พูดไปนั้นอาจจะมีคนใช้งานอยู่จริงๆนะครับยองฮุนเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยรีบออกมาพูดต่อทันทีและก็รีบแจ้งแฟนๆนะครับว่าอย่าโทรไปที่หมายเลขนั้นเพราะมันไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของเขามันเป็นวันเดบิวต์ของ The Boyz ดังนั้นก็เลยอยากขอความร่วมมือให้ทุกคนนั้นไม่โทรไปที่เบอร์นี้เผื่อว่ามีคนใช้งานอยู่จริงๆและจะสร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวายนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีแฟนคลับบางส่วนนั้นที่ยังพยายามที่จะติดต่อไปที่เบอร์นั้นอยู่จนทำให้มันเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาแต่ว่าในตอนนี้เองทุกอย่างจบลงด้วยดีแล้วนะครับยังไงก็มาให้กำลังใจยองฮุนนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้และหลังจากนี้ไปนั้นยองฮุนเขาก็สัญญาแล้วนะครับว่าจะพยายามระมัดระวังในการพูดคุยกับแฟนคลับให้มากขึ้นกว่านี้และจะพยายามโชว์ด้านที่ดีออกมาให้มากกว่านี้เพื่อให้แฟนๆนั้นเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจเขาอีกครั้งนะครับยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับยองฮุนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจนั้นเนี่ยจะทำความเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเลิกติดต่อไปที่หมายเลขนั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้OMK KPOP ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือใครอยากจะให้กำลังใจยองฮุนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเช่นกันนะครับหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าเรานั้นได้มีการพูดข้อมูลไหนตกหล่นไปสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมข้อมูลได้เลยเช่นกันนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับOMK KPOPแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามOMK KPOP พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้รีบเข้ามาฟังกันแล้วก็มาพูดคุยกันแบบนี้อีกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ The Boyz มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ